สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนนะครับเนาะ มื้อนี้ก็ พ้อกันคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ ครับผมกับหวยลาวพัฒนาสูตรปักหลักเด้อพี่น้องเด้อ ครับผมมื้อนี้หนุ่มโชคได้เฮ็ดหวยลาวพัฒนาสูตรปักหลักมาฝากคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ สูตรปักหลักของเฮากับปังคือกันเนาะพี่น้องเนาะ งวดที่แล้วกับเข้าสูตรปักหลัก เข้าอยู่เด้อ 18 เด้อ สูตรปักหลักเงินล้านเนาะพี่น้องเนาะ นี่คือสูตรปักหลักเงินล้านเด้อ วันนี้มีตัวไหนบ้างไปดูกันนะครับ วันนี้มีหลัก 8 หลัก 0 หลัก 2 เนาะ มื้อนี้มีหลัก 8 หลัก 0 หลัก 2 หลัก 8 กับหลัก 0 เป็นตัวที่เด่นนะพี่น้องเด้อ เด่นให้มื้อนี้คือเน้นให้หลัก 8 กับหลัก 0 เนาะ หลัก 2 เป็นตัวรองตัวกันพี่น้อง ครับผม ไปเบิ่งกันเลยครับว่ามีตัวใดแน่ มื้อนี้หลัก 0 มี 02 04 05 08 เนาะ หลัก 8 มี 82 84 85 89 หลัก 2 มี 20 24 25 29 เนาะพี่น้องเนาะ นี่คือหวยลาวพัฒนาสูตรปักหลักของเราเนาะ สูตรปักหลักของเราก็ยังใช้เป็นสูตรคำนวณที่เดินดีอยู่คือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ เดินดีได้ตลอดอยู่ เข้ามาเรื่อยๆอยู่ งวดที่แล้วเข้า 18 จังๆนะพี่น้องเด้อ สูตรปักหลัก สูตรปักหลักของเราเข้า 18 จังๆเลย ไม่ได้กลับเลยเนาะ เข้าตรงๆเลย มื้อนี้สูตรปักหลักสายวิ่ง สายวิ่งรูดเนาะ ก็เน้นให้ที่ 8 กับ 0 เด้อ วิ่งรูดเน้นให้ที่ 8 กับ 0 สายวิ่งสายรูดหลักปักหลักเนาะ เน้น 8 กับ 0 เด้อ ไผสิวิ่งสิรูดก็เน้น 8 กับ 0 ให้เนาะ หลัก 2 เป็นตัวกันตัวรองเนาะพี่น้องเนาะ โอเค หลัก 8 เฮาก็เอาไปวิ่ง ถ้าสิวิ่งสิรูดเอาก็คือรูด 19 ประตูครับพี่น้อง รูด 8 19 ประตูเด้อ ถ้าอยากวิ่ง อยากบ่เอานั่นนี่ก็ไปรูด 19 ประตูก็ได้เนาะ ผู้ใดเป็นขารูด สายวิ่งสายรูดก็เอาไปนำไปรูดเอา 0 ก็รูด 19 ประตูคือกันนะพี่น้องเนาะ มักตัวใดก็จัด 2 ก็มาได้คือเก่าพี่น้อง ถ้าเป็นตัวรองตัวกันเนาะ หนุ่มโชคเฮ็ดให้มาแล้ว สูตรคำนวณของหนุ่มโชคก็เดินดีตลอดพี่น้อง บ่ว่าสิเป็นสูตรปักหลัก สูตรดั้งเดิม หรือว่าสูตรไอ้ใบม่วงเนาะพี่น้องเนาะ งวดที่แล้วเข้าทั้งสามสูตรเด้อพี่น้องเด้อ เข้าทั้งสามสูตรเลย งวดที่แล้วเข้าจังๆเนาะ สูตรใบม่วง สูตรดั้งเดิม สูตรดั้งเดิม สูตรดั้งเดิมเข้าไปให้มา 1890 เนาะ มันออก 9018 พี่น้อง จังๆเลย แตกสี่ตัว สามตัว สองตัวบน สองตัวล่างเลย งวดที่แล้ว สูตรใบม่วงของเราปังมากเลยเนาะ สูตรปักหลักก็ปังเหมือนกัน เข้า 18 ตรงๆเลย แล้วก็สูตรอะไรนะ สูตรดั้งเดิมบ่ สูตรดั้งเดิมก็เข้าจังๆเลย สี่ตัว ชุดวิน 1890 ให้มาเนาะ ให้มา 1890 เข้า มันออก 9018 พี่น้อง พี่น้องเข้าจังๆ สี่ตัวเลยเนาะ สี่ตัว สามตัว สองตัวบนล่างแตก สูตรดั้งเดิมของเราเนาะ สูตรดั้งเดิมของเรา แต่ลงไปให้แล้วเด้อ สูตรดั้งเดิมลงไปแล้ว แต่ลงในรูปแบบของชุดเต็มเนาะ ชุดเต็ม เพราะว่าไม่ได้ทำแบบ ไม่ได้คัดมาให้ คืออยากให้ทุกคนดูชุดเต็มไว้ เพราะว่าบางทีมันก็เป็นแนวทางที่อะไรที่ดีๆเหมือนกันเนาะ สูตรไอ้ดั้งเดิมของเรา เป็นสูตรคำนวณที่ใช้มาตั้งแต่ เริ่มทำคลิปเลยเนาะ ยังไม่หลุดเลย โอเค หนุ่มโชควันนี้ก็ขอฝากลาวพัฒนาสูตรปักหลักด้วยเด้อ สูตรปักหลักเงินล้านเนาะพี่น้องเนาะ ยังใช้ได้คือเก่า ยังเดินดีคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ โอเคครับผม สำหรับลาวพัฒนาสูตรปักหลักนี่ก็ลงให้แล้วเด้อพี่น้องเด้อ สูตรปักหลักก็ลงให้แล้วตามนั้นแหละพี่น้อง ขีดเส้นใต้คือตัวเน้นตัวไอ้หลักที่เน้นให้เด้อพี่น้องเด้อ สิเล่นหมดทุกตัวก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ เข้าคือเข้า หลุดคือหลุดพี่น้อง เลขของผมสูตรปักหลักบ่ต้องกลับยาก หรือว่าอยากกลับก็ได้นะพี่น้องเนาะ อยากกลับไว้ก็ได้เนาะ มันก็มีบ่หลายตัว มีแปดตัวเองเนาะ แปดตัวที่เน้นให้เนาะ ส่วนว่าหลักสองก็คือหลักที่รองกันไว้ให้พี่น้องเนาะ พี่น้องเนาะ เป็นตัวกันตัวรอง ครับผม สำหรับลาวพัฒนาสูตรปักหลักมื้อนี้ก็ส่ำนี้นะพี่น้องเด้อ เฮาก็มาพร้อมกันกับปู่คือเก่าพี่น้อง ปู่เหมือนเดิม เมื่อเช้าขอพรปู่ไปแล้ว รอบนี้ก็ขออีกเนาะ รอบนี้ขอให้ปู่ช่วยเหมือนเดิมเนาะ สูตรปักหลักขอให้ลาวพัฒนาของเราเข้าจังๆ เต็มๆ เหมือนเดิมเนาะ สูตรปักหลักจะมีเลขสองตัวเท่านั้นเองเนาะ ให้มาเป็นหลัก เป็นหลัก เป็นหลักไปเลย ชอบหลักไหนก็เอาหลักนั้น แต่หนุ่มโชคเน้นมาให้แล้ว 8 กับ 0 เนาะ เน้นให้ที่ 8 กับ 0 และสองหลักนี้ แต่หลักสองเป็นหลัก พี่น้องเบิ่งเลข 20 นะพี่น้องเด้อ 20 กับ 02 มันชนกันนะพี่น้องเนาะ มันชนกันก็เอาไปพิจารณาเด้อพี่น้องเด้อ ตัวใดที่มันชนกันก็เอาไปเฮ็ดการบ้านพี่น้อง ตัวใดมันชนกันเป็นการบ้านเด้อพี่น้องเด้อ เอาทำเป็นการบ้านเนาะครับเนาะ ไปพิจารณาเอาของเฮา โอเคครับผม วันนี้ก็มีเท่านี้เนาะ สูตรปักหลักเงินล้านของเราปังทุกวันเลย งวดก่อนก็แตกปักหลัก แตกสูตรดั้งเดิม แล้วก็แตกสูตรใบม่วงเนาะ สามสูตรเข้าไปจังๆ เลย เจ้าอื่นเซียนอื่นผมไม่รู้ว่าแตกตัวไหน แต่ของผมแตกไปสี่ตัวฟาดไปเลย ของเราแตกสี่ตัวยังไม่สุดยอดปังๆ ไปเลยเนาะ แตกสี่ตัวของเราตรงๆ เลย โอเคครับผม สำหรับวันนี้ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ ขอพรจากปู่นะครับ ขอพรเอาเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดอยากปังอยากเด้ง โอเคครับผม สวัสดีครับผม